สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิด Facebook ให้เป็นสาธารณะ สามารถทำตามเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนเปิดบัญชี Facebook ของตนเองให้เป็นสาธารณะทำยังไงมาชมกัน อย่างแรกเข้าไปที่ Facebook จากนั้นนะคะไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ทีนี้ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นค่ะ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว พอเจอแล้วให้ทุกคนกดแตะเข้าไป จากนั้นกดไปที่คำว่าการตั้งค่า แตะไปที่คำว่าการตั้งค่า ทีนี้ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นค่ะ หาคำว่าโพสต์ หาคำว่าโพสต์ กดแตะเข้าไป ทีนี้มาดูในแต่ละหัวข้อนะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อเนาะ หัวข้อแรกให้ทุกคนเปิดเป็นสาธารณะ หัวข้อที่สองนะคะ อันนี้ลองกดคลิกเข้าไปดู หัวข้อที่สองเนี่ยไม่ต้องกดอะไร หัวข้อที่สามเปิดเป็นสาธารณะค่ะ หัวข้อที่สี่ก็เปิดเป็นสาธารณะ สรุปสั้นๆนะคะ ในคำว่าโพสต์ให้กดเป็นสาธารณะให้หมด ถ้าใครกดไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนพศของบัญชี Facebook นะคะ ให้เป็น หนึ่งเก้าแปดสอง อ่า โอเค จากนั้นกดออก ทีนี้ค่ะ มาดูที่คำว่าผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะให้ทุกคนกดแตะเข้าไป ทีนี้ในด้านนี้นะคะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะเนี่ย ให้ทุกคนเปิดเป็นสาธารณะให้หมดนะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ ก็ให้เปิดเป็นสาธารณะให้หมดทุกช่อง ถ้าช่องไหนไม่มีคำว่าสาธารณะก็ให้เลือกเป็นคำว่าทุกคนค่ะ อ่า โอเคนะ จากนั้นกดออก และมาดูที่วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อต่อคุณ วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ อันนี้ให้กดแตะเข้าไป จากนั้นใครที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อน อันนี้ให้ติ๊กเป็นทุกคน ใครที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้ ถ้าใครต้องการให้คนอื่นเห็นรายชื่อเพื่อนใน Facebook ก็เป็นทุกคนนะคะ อันนี้ก็ทุกคน อันนี้ไม่ต้อง อันนี้กดเป็นเฉพาะฉัน อันนี้เลือกเป็นใช่ ตั้งค่าตามนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปิด Facebook ของตนเองให้เป็นสาธารณะ สวัสดีค่ะ